อ้าวคุณน้ำพิง ทำไมเพิ่งมาถึงล่ะคะ คุณมาช้ากว่าฉัน เกือบสิบนาทีเลยนะคะ ทั้งๆที่เราก็อยู่ที่เดียวกัน ขับรถเหมือนกัน แถมคุณยังออกมาก่อนฉันด้วย หรือว่า เสียเวลากับการโทรหาคุณอำพลอยู่หรือเปล่าคะ แล้วตกลงเนี่ย คุณอำพลได้เจอท่านจรินหรือยังคะ
เธอนี่ก็ยังเป็นเธอเนอะ ต่อให้พยายามจะหาเสื้อผ้าราคาแพงๆมาใส่ หารถหรูๆมาขับ แต่สมองกับจิตใจเธอก็ยังเป็นคนเดิม อวดเก่ง ทำตัวเป็นเด็ก โกรธฉัน เกลียดฉัน อิจฉาฉัน ถ้าเธออยากจะเอาชนะฉัน เธอก็สู้กับฉันตรงๆ อย่าเอาคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
เธอก็ยังเป็นเธอเหมือนเดิม วางตัวเป็นคนฉลาด ทำเป็นนิ่งเหมือนไม่รู้สึกอะไร แต่ฉันรู้นะ ฉันดูออกว่าเธออะกำลังกลัวฉันอยู่น้ำพิง
เธออยากติดคุกมากใช่ไหม
ฮะ นี่เธอดูไม่ออกเหรอน้ำพิง ถ้าฉันกลัวภาพจากกล้องวงจรปิดของเธออะ ฉันคงไม่มายืนอยู่ตรงนี้หรอก ฉันไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นภาพหลักฐานของเธอ กฎหมาย หรือแม้แต่กฎแห่งกรรมปัญญาอ่อนที่ไหน เพราะว่าฉันมีคนคุ้มครองที่ใครๆก็ต้องกลัว เธออยากรู้ไหมล่ะ ว่าใครอ่ะที่เป็นคนคุ้มครองชีวิตฉันตอนนี้ ฉันใบ้ให้เธอฟังขนาดนี้แล้วอะ ฉันว่าเธอน่าจะเดาได้ไม่ยากนะน้ำพิงจริงป่ะ เอาเป็นว่า ฉันฝากบอกไอ้อำพลกับอีรตีด้วยนะ ว่าให้หัดเรียกชื่อฉันใหม่ เพราะว่าต่อไปเนี้ย ฉันไม่ใช่อีรำนำ แต่ว่าฉันกำลังจะเป็น คุณแม่ของพวกมัน อืมเงียบ ทำไมเงียบอย่างนั้นล่ะ กำลังเป็นห่วงเพื่อนกับผัวใหม่ หรือว่า กำลังเป็นห่วงว่าเรื่องของเธอกับไอ้อัมพลเนี่ย ไปถึงหูของท่านจรินหรือยังนะ เธอก็เห็น ว่าของที่ท่านให้ฉันเนี่ยมันไม่ใช่ราคาถูกๆฉันก็ต้องมีของเด็ดๆมาแลกเปลี่ยนกับท่าน จริงไหมจ๊ะน้ำพิง
เอาเลย อยากทำอะไรก็ทำเลย ถึงเธอจะบอกว่าเธอไม่กลัวกฎหมายไม่กลัวกฎแห่งกรรม แต่ฉันก็ยังเชื่อนะ ว่าไอ้คนที่มันทำชั่วๆเนี่ย ยังไงมันก็หนีกฎพวกนี้ไม่พ้นหรอก ถ้าเธอคิดว่าจะเอาชนะฉันได้ก็เอาเลยทำเลยเพราะฉันก็มั่นใจเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้ว ฉันก็ต้องเป็นฝ่ายชนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะต่อให้เธอแย่งความรักไปจากฉัน ต่อให้ฉันไม่ได้อยู่กับคนที่ฉันรัก แต่ฉันก็ยังได้ความรักจากทุกคนอยู่ดี ไม่เหมือนกับเธอ ต่อให้พยายามจะแย่งความรักโดยเอาตัวเข้าแลก แต่เธอก็ไม่ได้ความรักจากใคร ก็เหมือนกับคุณลือไง ถึงฉันจะเลิกกับคุณลือไปแล้ว แต่คุณลือเขาก็ยังรักฉัน เธอถึงทนไม่ได้เลยต้องดิ้นหาเงินหารถมาสู้กับฉันแทนนี่ไง เห็นหรือยัง คนมันจะชนะ ยืนเฉยๆมันก็ชนะ
ฉันรู้ว่าใครๆก็รักเธอ แต่ฉันก็อยากรู้นะ ว่าถ้าคนที่รักเธอ ต้องชิบหายเพราะเธอ เธอจะยังรู้สึกชนะฉันอยู่อีกไหม พูดไปเนี่ยเดี๋ยวเธอก็หาว่าฉันดีแต่เห่า งั้นเธอก็รอดูผลงานฉันได้เลย เธอจะได้เห็น ว่าฉันไม่ใช่อีรำนำคนเดิม เจอกันนะ
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยเธอหล่นลงพื้นเดี๋ยวรู้ กัน เอาชีวิตเข้าเดิมพันแค่ปมนั้นคลายจากใจฉัน ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น